สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับอุดรรถบ้านครับ วันนี้นะครับมาพบกันในเวอร์ชั่นกลางค่ำกลางคืนนะฮะ อดใจไม่ได้จริงครับสำหรับนางฟ้าคันนี้ นะฮะ เพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับ วิ่งมาร้อยกว่าโลนะครับจากจังหวัดขอนแก่นนะครับเพิ่งรับเข้ามานะครับผม นะฮะ เป็น Mazda Tribute นะครับ รุ่นท็อปสุดเลยครับผม นะฮะ สามจุดศูนย์ วี หก นะครับ หลังคา Sunroof นะครับ นะฮะ ให้ดูชัดๆนะครับ นะฮะมีหลังคา Sunroof เปิดปิดได้ด้วยไฟฟ้านะครับ นะฮะเป็นรุ่นท็อปนะครับ สามพัน ซีซี วี หก นะครับ ออกห้างมาประมาณล้านห้าล้านหกเลยทีเดียวนะครับผม เพิ่งมาถึงเลยครับ รถคันนี้เป็นรถบ้านนะครับมือที่สองนะครับ ไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับใช้น้ำมันล้วนๆตั้งแต่เกิดนะฮะ สวยงามผิวพรรณดีครับบางๆเดิมๆ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับรับประกันนะฮะ เราการันตีนะครับผม สวยมากครับ นะฮะ ดูเลยครับ ยางสภาพสวยนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ สวยมากครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ รถบ้านสภาพดีๆนะฮะ ดูกันเลยครับผม ไปดูกันต่อเลยนะครับ ดูภายในกันต่อเลยนะครับ หลังคาซันรูฟนะครับ วิทยุเดิมๆมาคู่ตัวเลยนะฮะ ลองเปิดดูได้ครับ เปิดวิทยุนี่เสาอากาศ ยังชักอยู่เลยนะฮะเสาอากาศไฟฟ้าทำงานปกติ พวงมาลัย มัลติฟังก์ชันนะครับควบคุมวิทยุได้นะครับมีระบบ Cruise Control นะครับ ระบบควบคุมความเร็วล็อกความเร็วนะฮะ รถคันนี้นะฮะวิ่งมาแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ นะฮะ ยอดมากเลยนะครับ ถือว่าวิ่งน้อยเลยทีเดียวครับสำหรับรถปีนี้นะฮะ Airbag คู่ เอ บี เอส นะครับ ภายในเบาะหนังแท้เดิมๆนะครับผม นะฮะ เบาะสวยมากๆเลยครับ สวยสดมากๆครับผม เดิมๆมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่เบาะจากห้างเลยครับ นะฮะ รถสภาพนี้หายากจริงๆฮะ ไม่เคยติดแก๊สนะฮะ ใช้มาเพียงสองมือเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวมาลองซันรูฟกันดูนะครับ อ่าฮะ นี่สามารถ เปิดหลังคาได้นะฮะ ไฟฟ้ากลไกทำงานปกติเลยนะฮะ เปิดปิดได้อย่างใจเลยครับ สมบูรณ์มากครับ นะฮะ ดูมุมอื่นกันต่อเลยครับ คอนโซลสวยสภาพสวยๆเลยครับ เบาะแบบแทบไม่มีช้ำเลยนะฮะ ใช้มารักษามากๆเลยครับผม สภาพดีเลยครับ ดูกันชัดๆหลายๆมุมนะฮะ รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ หายากมากๆครับ บอกเลยว่าหนึ่งในร้อยนะฮะ สักร้อยคันจะเจอไหมครับ แบบนี้สักคันหนึ่งนะฮะ สภาพสวยๆ อืม สวยสดงดงามเลยครับ อ่า ไปต่อกันที่ห้องท้ายกับห้องเครื่องเลยครับ ห้องท้ายสวย เดิมๆสะอาดมากเลย นะฮะ ผมยังไม่ได้ล้างเลยนะฮะ รถมาจอดแบบสดๆร้อนๆแบบเครื่องยังร้อนเลยฮะ ผมก็รีบถ่ายคลิปเลยครับนะฮะ มันอดใจไม่อยู่จริงครับกับรถสภาพแบบนี้นะครับ ไม่เคยแกะนะฮะ น็อตไม่ขยับเลยครับผม สวยงามเลยทีเดียวนะครับ มีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะฮะ ไฟท้ายตำแหน่งนี้นะครับ มีตำหนิไฟท้ายเป็นรูนิดนึงนะฮะ มีการแปะเทปมานะครับ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวผมลดหย่อนให้ได้นะครับ หาสั่งอะไรได้เลยนะครับผม ไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลยนะครับ นะฮะ ดูห้องเครื่องกันต่อเลยครับ ภาษีถึงปีหกสี่เดือนเมษายนเลยนะครับ ห้องเครื่องสวยเดิมสติกเกอร์เพจอยู่ครบทุกจุดเลยนะฮะ เครื่องยนต์ วี หก นะครับ สามพัน ซีซี นะครับผม ซอกตะเข็บเดิมทุกจุดไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ ดูแบบชัดๆเลยครับ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ รับประกันนะครับ มีชนรับคืนนะฮะ เดินนิ่ง เครื่องเดินนิ่งเดินเรียบดีมากเลยครับผม นะฮะ ไม่มีสะดุดไม่มีกุกกักนะครับ สภาพดีมากครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้ครับ นะฮะ เอาละฮะ เจ้า Mazda Tribute ตัวท็อป คันนี้นะครับ เครื่อง สามพัน วี หก มีหลังคาซันรูฟ ปี สองพันห้า คันนี้นะฮะ ขายถูกๆมากๆเลยนะฮะ ขายกันเพียงแสนกลางๆนะฮะ ไม่ถึงด้วยฮะ ไม่ถึงแสนห้าด้วยนะครับผม นะฮะ ขายถูกๆ รถสภาพดีๆ สุดคุ้มคันนี้นะฮะ เครื่องเกียร์ช่วงล่าง สภาพโดยรวมจัดว่าอยู่ในระดับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลยนะครับผม นะฮะ ท่านใดสนใจติดต่อจับจองได้เลยนะครับ โทรมาคุยกันได้ครับผม มีบริการจัดส่งทั่วไทยเช่นเดิมเลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ
ติดตามมาได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ติดต่อมาที่หมายเลขนี้นะฮะ หรือว่าจะค้นหาด้วย ไอ ดี ไลน์ ก็หมายเลขนี้นะครับ หรือจะเป็น Facebook หรือ YouTube นะครับ พิมพ์ตามนี้ค้นหาได้เลยครับ อุดรยูเซตคาครับผม